ที่เรื่องราวของน้ำท่วมนะคะ ไปดูกันที่จังหวัดตากค่ะ ทางมณฑลทหารบกที่ 310 นะคะ ก็เข้ามอบถุงยังชีพบรรเทาความเดือดร้อน พร้อมฟื้นฟูบ้านเรือนชุมชนหลังระดับน้ำลดลงค่ะ พันเอกเรืองเดชฟูปินวงศ์เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 310 เลขานุการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 310 นำทหารจิตอาสาภัยพิบัติมณฑลทหารบกที่ 310 พร้อมน้ำดื่มจำนวน 200 แพ็คนมจำนวน 20 ลัง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเข้ามอบให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการน้ำท่วมฉับพลันนะคะในพื้นที่ของชุมชน บ้านหนองกะโฮตำบลไม้งามอำเภอเมืองตาก เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ที่ประสบภัยค่ะ
นอกจากนั้นนะครับกำลังพลทหารจิตอาสาพระราชทานจากมณฑลทหารบกที่ 310 ร่วมกับเทศบาลเมืองตากก็ได้มีการช่วยกันขนย้ายสิ่งของถุงยังชีพนะครับไปมอบช่วยเหลือให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมขังในพื้นที่ชุมชนของเทศบาลเมืองตากจำนวน 398 ชุดและเตรียมการฟื้นฟูทำความสะอาดหลังระดับน้ำในบางพื้นที่ลดระดับลงนะครับในพื้นที่ชุมชนบ้านแพะหมู่ที่ 6 ตำบลไม้งามอำเภอเมืองตากเพื่อมีการฟื้นฟูบ้านเรือนของราษฎรพื้นที่สาธารณะชุมชนหมู่บ้านให้กลับคืนมาเป็นปกติโดยเร็วนะครับ